สวัสดีครับเอ็มครับ ก็เรียนกันต่อครับ วันนี้มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่สายเข้าไปนั่งง่วงนอนนะครับ เข้าไปนั่งง่วงนอน อย่างในพระไตรปิฎกที่เป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สอนพระมหาโมคคัลลานะนั้นนะเออ การแก้ง่วงถ้านั่งสมาธินั่งกรรมฐานแล้วง่วงก็จะมีแก้แก้ง่วงเอาไปเดินจงกรมเอาอะไรแหย่หูบ้างอ่าไปล้างหน้า แล้วก็ไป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 สุดท้ายเอาไปนอน อันนี้ครับมันจะมีอีกเทคนิคหนึ่งครับ เป็นสายปฏิบัติที่เราใช้กันจริงๆนะครับ ถ้าจำได้ที่ผมบอกว่าสตินะครับ สติ สติตรงกลางเนี่ย เราก็เป็นสติที่เหมาะกับการฝึกสมาธิมากที่สุดถูกไหมครับ แต่ถ้าคนง่วง ถ้าแบบเข้าไปนั่งแล้วมันเออมันง่วงเลยอ่ะ ง่วงเอะอะโอ้ยเดี๋ยวเคลิ้มเดี๋ยวเมอเดี๋ยวเคลิ้มเดี๋ยวง่วงเดี๋ยวง่วง พวกเนี้ยครับ ก็คือเป็นสติเนี่ยมันอ่อนกำลัง มันจะอยู่ด้านล่าง ถ้าสติตรงกลาง สติพอดีมันอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับ พวกเคลิ้มเคลิ้มง่วงๆเนี่ย สติมันจะอ่อนกำลังลงก็คืออยู่ด้านล่าง ส่วนด้านบนครับ เป็นสติที่เขาเรียกว่าสติแข็งหรือสติกำแน่นที่มันคึก อ่า บางคนอาจจะพวกที่เวลาอาบน้ำโดนน้ำเย็นนะสติมันจะกำแน่นมันจะตื่นถูกไหมครับ ตื่นหรือแบบพวกดีดๆทั้งหลายนะครับ เออนั่นนะสติมันแข็ง สติมันตื่น แต่วิวิธีง่ายๆครับ วิธีง่ายสำหรับสายง่วงสำหรับสายที่ฝึกแล้วง่วง เอะอะง่วงเอะเอะอะง่วงนะครับ เทคนิคง่ายที่สุดนะครับสำหรับวิธีแก้ง่วงนะครับ ที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็คือการระลึกนะครับ ให้รู้สึกว่าตัวเองยิ้มอยู่ อ่า จริงเพราะว่าแม้แต่แม้แต่ตอนเราตื่นนอนมาครับ ลองทำตอนตื่นนอนก็ได้ครับพอตื่นนอนเนี่ย เราลองยิ้ม ลองยิ้ม ยิ้มแก้มฉีกเลยครับสติมันตื่นครับ สติมันตื่นตาม แค่เราแสยยิ้มนิดนึง หรือแบบยิ้มแค่มุมปากนิดนึงอะสติมันก็ตื่นขึ้นมาแล้วครับ เนี่ยอันเนี้ยสามารถแก้ง่วงได้ หรือเวลาเราหัวเราะเห็นไหมว่าเวลาเราหัวเราะสติมันตื่น สติมันแข็ง คนที่หัวเราะเนี่ยมันจะมันจะไม่ง่วง ใช่ไหมครับ ส่วนเพราะว่ามันเป็นตรงข้ามกันข้ามกันพอสติเราอ่อนเนี่ย เราก็เลยเอาวิธีที่ทำให้สติแข็งเนี่ยเข้ามาแก้นะครับสำหรับสายง่วงเนี่ยก็คือเราอ่ะให้เรารู้สึกว่าเรายิ้มหรือหัวเราะอยู่ครับพอแบบเหมือนเคลิ้มๆเงี้ยให้เรารู้สึกว่าเราเออรู้สึกว่าเรายิ้ม หรือกำลังมีความสุขหรือหัวเราะอยู่ครับ ยังไงก็ไม่ง่วง เวลาฝึกยังไงก็ไม่ง่วง เวลาฝึกไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะจับลมคำบริกรรมหรือเราก็ จะสามารถระลึกอารมณ์ฌานเข้าฌานได้ โดยที่เราไม่ได้แบบ ตกภวังค์เคลิ้มง่วง โอ้ย เอะอะเดี๋ยวสับพงกหัวทิ่มหัวทิ่มหัวตำเดี๋ยวตัวโยกตัวคอน ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่แบบนั้น ลองดูนะครับว่าเริ่มจาก เริ่มจากเพื่อนๆลอง ลองดูตอนง่วงก่อน หรือตอนตื่นนอน ตอนที่สลึมสลือ ตอนที่เราแบบเออ หรือไม่แบบสายขี้เซา เนี่ยครับ ลองดูครับ ถ้าเรายิ้มจริงๆขึ้นมาครับ เราลองยิ้มจริงๆขึ้นมา แค่ฉีกยิ้มครับ สติมันก็ตื่นให้เราแล้วครับ สติมันก็ตื่นให้เรา แต่ถ้าเราสามารถจำได้นะครับ จำได้ว่า เออ ความรู้สึกตอนที่เรา ยิ้มเนี่ย หรือเรามีความสุขเนี่ย มันเป็นแบบไหน ถ้าเราสามารถ รู้สึกตรงนั้นได้ครับ เพื่อนๆเนี่ยจะแก้ง่วงได้ครับ มันเป็นวิธีแก้ง่วงที่ง่ายอยู่นะ เอ่อ อันนี้เทคนิคที่ ที่ผมลองทำแล้วมันใช้ได้ คือพอเราเริ่มแบบรู้สึกมัน เฮ้ย มันง่วง เราก็ยิ้ม รู้สึกว่ายิ้ม รู้สึกว่าเรายิ้มครับ ส่วนร่างกายจริงๆเนี่ย มันจะยิ้มตาม ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องซีเรียส เรารู้สึกว่าเรายิ้มมีความสุข เราสังเกตร่างกายตัวเอง สังเกตสติตัวเองครับ มันจะค่อยๆตื่น ตื่น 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 ตื่นมา แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะชัด แล้วเราก็จับลมของเราต่อ เราก็บริกรรมของเราต่อ หรือเราก็ฝึกฌานของเราต่อครับ อืม ประมาณนี้นะครับ มันก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ เพื่อนๆสายง่วงหรือแบบบางทีตื่นมาตีสี่ตีห้ามันยัง งัวเงียงัวเงียอยู่เนี่ย เราใช้เทคนิคนี้ได้ครับ ยังไงก็ตื่นนะครับ ลองดูนะครับ ลองดู น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับผม ก็ หมั่นฝึก ทุกเช้าทุกเย็นฝึกทุกวันนะครับ สติ เราจะได้มีกำลังมากขึ้น แล้วก็จะได้ control สามารถ control จิต control เด็กนะครับ เด็กก็คือจิตของเรานี่เอง มัน control เด็ก ขี้ซนนะครับ เด็กที่ซุกซนเนี่ยให้อยู่กับที่ได้ แล้วเราก็จะสามารถ ฝึก จิตให้มันเป็นสมาธิและมีกำลังมากได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง YuraVerse ด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรติชมคอมเมนต์ก็ได้ ล่างคลิปได้เลยนะครับ สามารถ แอดไลน์มาคุยกันได้นะครับ แล้วก็ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ